ไข่แตกออก นี่ ค่ะ กางข้างในให้เบิ่ง อุ้ย
ป๊าดออนซอนแฮง
บ่มีแมงไม้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้หมวยได้เมนูพิเศษเนาะจ้ะต้มอึ่งแม่ไข่ใส่ใบบักขามอ่อนเนาะจ้ะมื้อนี้น้องมาเล่นนำก็เลยจัดให้น้องแซ่บๆเนาะจ้ะ
สวัสดีค่ะเมลี่พาแซบค่ะ
ค่ะพอดีหมวยสั่งมาครึ่งโล
อือฮึ
560ครูหมวยเพิ่นตกใจ
ป๊า ด
ได้ประมาณ5-6โตมาที่นี่คุณแม่ครูเหมยเนาะจ้ะเพิ่นก็ไปหามาแล้วก็เอามาเพิ่มให้หมวยก็เลยได้เต็มจานพอดีเนาะค่ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะเอาเลยครูเหมย
ไป
เอาข้าวให้น้องก่อน
ซดน้ำก่อน ขอบคุณค่ะ
อู้ยแบบ
ข้าวเหนียว
มันซ่อนแห้งจ้ะคือหมวยมักกินไข่อึ่งแห้งเด้อจ้ะ
เนาะ
เอาไข่ปลาคาเวียร์มาแลกก็ไม่ยอมเนาะ
ไม่เอาไม่เอา พิซซ่ามาแลกก็ไม่ยอมด้วยจ้ะ
ซดน้ำก่อน
อือหือ หอมใบมะขามเนาะ
แซ่บเนาะ
แซ่บ นัวใส่ปลาแดก
ขออนุญาตเด้อจ้ะพี่น้อง
น้ำปลาร้าบัวขาว อืม
นี่ค่ะ กางข้างในให้เบิ่ง อุ้ย
ป๊าดออนซอนแฮง
บ่มีแมงไม้เลยจ้ะคือมีแต่ไข่อะนะนี่ ขออนุญาต เอาข้าวบ่าย
อือหือ
ว่าซั่น ข้าวบ่ายกับไข่อึ่ง จ้ำแจ่วพริกป่นจ้ะ
มาเดี๋ยวจะเอาตัวตรงกลางละ นี่
สมใจอยาก
ช่วงนี้อึ่งราคาสูง ราคาพุ่ง
ฝนตกอยู่สุรินทร์ได้กินพอดี
ขออนุญาตด้วยจ้ะ ดูดิ
อันส่วนคักจ้ะ อวบ
จิ้ม อือหือ มันมากพี่หมวย
อร่อยเนาะ
หน้าไข่มดแดงหมดไปก็มีไข่อึ่งเนาะ
นี่ล่ะเพิ่นว่าอันนั้น อึ่งไข่เวลากินต้องกินตามฤดูกาลเพิ่นเนาะจ้ะ มันจั่งแซ่บ
อร่อยมาก อืมสุดยอดเลย
สมใจอยากคัก
ฟินมาก
เห็นแต่ช่องอื่นเพิ่นได้กินเนาะจ้ะมันก็แอบอิจฉานะอยากกิน
ในที่สุดก็ได้กิน
แพงปานใดก็กินจ้ะพี่น้องโดนๆกินเทื่อนึงเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอาตัวแบบ เล็กๆก่อนตัวใหญ่เอาไว้กินทีหลัง คุณจ้ะไข่ คักอีหลีจ้ะ ปู๊ย
ไข่เยอะมาก
เหมือนพี่แบบพี่สะออนไข่
เนาะ กินคำละตัวเลยไหม
เอาคำละตัวมึง บ่เพิ่นตัวใหญ่อะนะ
อืม
ไข่อึ่งก็สิมันๆหอมๆเนาะจ้ะ
หนูบอกพี่หมวยช้าไปเนาะ
ใช่ไปสั่งก่อน
บ้านหมวยเขาขายโลละ150นะ
ถูกมากเหมาได้ไหม
แม่หาได้ประมาณเกือบ20 โลอะ
ป๊าดหมานค่ะ
เดินเอาเหมาจากบ้านเลยค่ะ สุดยอดเนาะ
ไข่มดแดงกับแย่เก่งได้ไหม
หาเก่งมาก เป็นผู้หญิงหากินหมาน่ะนะ
หากินหมานจ้ะ
จริงๆเป็นอย่างนั้นจริงนะ ส่วนพวกเราล่ะ กินเก่งอย่างเดียว
แม่เป็นคนหาไงเราเป็นคนกิน
ใช่ ชอบซดน้ำมันนัวมาก
แซ่บ
โอ้โห กินตัวไหนล่ะบัดทีนี้ ออนซอนแต่ละตัว
เอาเลยเอาตัวแบบไข่หลายๆมา
นี่ น้องอึ่ง
น้องอึ่ง
วันก่อนอัน ลงคลิปอึ่งมีคนบอกว่า อึ่งมันเหมือนเหมยมากเลยอ่ะเอาแบบไหนชมหรือด่า
น่ารักบ่
เขาบอกว่าแก้มเหมือนเหมยมากตุ๊ปุ๊เหมือนกัน
ตุปุ
<laughs> นี่จะดีใจหรือเสียใจดีอ่ะทุกคน
แก้มตุปุน่ารัก
เขาก็เลยว่าอ๋อคำชมนี้คือแบบเขาชมมันน่ารักเออ ไม่ได้ด่าเลย
คนชมน่ารัก
เอาอย่างอื่นมาเปรียบได้ไหม <laughs> อย่าเอาอึ่งมาเปรียบกับเราได้ไหม
เอ้ยอึ่งน่ารักนะ
อ๋อเหรอ
อุ้ยบ่ได้บอกเอาด้วยจ้ะ มัน
สุด
ไข่ทุกตัวอีหลีจ้ะ อันนี้เพิ่นโตค่อนข้างใหญ่แน่นิดนึงเนาะว่าสิกินคำละโตกะ กินบ่ได้จ้ะ กระดูกเขาจะแข็งนะเหมย
อ๋อ วันนี้ขออนุญาตแบบข้าวเหนียวไม่หมด หมดแต่อึ่ง มันแซ่บ
จัดเลย
โอเคฟิน สวงเลย
แซ่บแห้ง
ขออนุญาตไม่พูดนะคะ กินอย่างเดียว
สมใจอยากค่ะจ้ะ
ถ้าคลิปนี้กินหมดจะว่าไหม เนาะ
พี่น้องเพิ่นแฮงมากกินเบิด
สุดยอด ฝนแรกเนาะพี่หมวย
แมน ฝนแรกของปี66แล้วก็เป็นต้มอึ่งไข่แรกของปี66
สุรินทร์นี้สังขะตกก่อนเขานะ
แมน
อุดมสมบูรณ์มากนะสังขะ เขามีป่าไง
อันนั้นเขาบอกว่าเหมยเคยกินอึ่งฟรีซไหม
หึอึ่งฟีด
ที่เขาฟรีซขาย
ไม่เคยค่ะ
ที่แบบมีตลอดทั้งปี
ไม่มีไม่เคย
เคยกินและถือโตที่แบบว่า อาจจะแบบเพิ่นเก็บนานนะ
อือหือ
แล้วเรารู้สึกว่าโดนกลิ่นอะไรก็ไม่รู้
อือหือ
ก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกเฟลเลย
บอก
เออ มาที่นี่
แบบไหนเนาะ
บ่อัน ถ้ากินนะ ให้กินตามฤดูกาลเพิ่นเนาะมันถึงอร่อย
ค่ะ
อึ่ง
แม่น
อร่อย
ทุกอย่างเลยเนาะถ้าฤดูมันอ่ะมันจะอร่อย
แม่ง
อืม หมดคนละสองตัวละ
แซ่บ ขากระดูกใหญ่เลยแต่ยำบ่ได้ ต้องเอาออก คุณไหมว่าอึ่งกับกบอะไรอร่อยกว่ากัน
ให้พูดตามตรงใช่ไหม
พูดตามตรงเลย
ถ้าอึ่งนี่ไข่มันจะอร่อยแต่เนื้อไม่ค่อยอร่อยเท่ากบ
อืม
กบนี่คือเขาเรียกอะไรตรงน่องอ่ะใช่
เนื้อเยอะกว่า อืม
เยอะอร่อยด้วย เอา
พี่มากินได้ไข่อึ่ง
ขออนุญาตแบบเต็มที่เลยไม่เกรงใจเจ้าของช่อง
เอาเลย ครูเหมยแบบคำละโตเลยครูเหมยเอาเลย
<laughs> พี่หมวยอย่าอย่าอย่า
น้องมาหากับจัดให้น้องพอดี คือมีหมูกินเขาวมันแสบเนาะจ้ะพี่น้อง
เนาะทำให้กินด้วยกันได้แบบ
เอาบางคนว่าสรุปมันช่องใครวะสัน <laughs> น้องมากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง
ขออนุญาต อาร์ต ทำไมนี่ไข่มันดำๆนิดนึง ต้องเอาออกนั่น
มันแมงเมาบ่เอาออกใช่ต้องเอาออก
ใช่
เอาแต่ไข่
เหมือนเราจะมีถุงให้หนู
อุ้ยขนาดว่ามีไอ้ดำๆเนาะไข่ก็ยังแบบ
อืม
ตัวนี้น่าจะกินแมงเม่านะเหมย
รัก ใช่มันก็มีบางตัวแหละ
เห็นไหมที่เขาบอกว่าเออ ที่เขาบอกว่าแมงเม่ากิน เอ้ย <laughs> อึ่งกินไข่แมง
อึ่งกินแมงเม่า
เออกินแมงเม่า บางคนมันก็แซวเนาะจ้ะ บ่แม่นแมงเม่าบ่เต็มท้อง บางตัวก็มีแมงเม่าอีหลีเด้อจ้ะบางตัวก็บ่มีเนาะ เบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง นี่อยากให้เห็นเนาะจ้ะ โอ้ยตัวนี้ก็มีอยู่เด้อจ้ะสีดำๆต้องเอาออกก่อน
มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะของสัตว์เนาะมันก็กินมดกินแมงเม่า
แม่น
แป๊บหนึ่ง เอาน้ำดื่มก่อน
เอาเลย
ขาดแนวแก้ได้นี่วันนี้
แนวแก่บ่
คอแห้งเลย
แซ่บ ตัวนี้มีแมงเม่าอยู่จ้ะน้อยหนึ่ง ดำๆติดมือเลย
คลิปนี้น่าจะกินหมดจริงอ่ะ แซ่บ ยี่ลูกโดดก่อน
ฟิน จ้ำแจ่ว
อืม พี่หมวยเคยกินแบบย่างยัง
เหมือนจะเคยกินแล้วแต่ว่าไม่เคยเอามาทำในคลิป
อืม
เขาบอกว่าอร่อยใช่ไหม
ใช่
กินกับย่างกินกับ พวกส้มตำหรือว่าตำถั่วนะ
อือฮึ
แซ่บเพื่อกันเขาบอก
ทำแจ่ว ตำบักพริกใส่หอมแดง
เดี๋ยวต้องลอง เอามากินในคลิปดูเนาะ เดี๋ยวให้ฝนตกอีกก่อน
ตกอยู่เดี๋ยว
ถ้าคุณแม่หาได้พี่จองเลยเด้อ
ได้ค่ะ
เหมาเลยนะ
ที่บ้านหาได้ทุกปีพี่หมวย ฝนตกมาอีกก็จองไว้ได้เลย
แซ่บ
ใช่ แซ่บมาก
น้ำต้มกับแซ่บแซ่บจ้ะเขาจะมีความเปรี้ยวของใบมะขามอ่อนเบาๆนะพี่น้องแซ่บแล้วมันก็จะหอมแบบ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดอร่อยมาก เอาไหมคู่เหมย เอาเลยตัวงามๆให้คู่เหมย โอ้ย <laughs> ตุปุอยู่
เหมือนกันไหม เฮ้ย
เหมือนสามคน
เหมือนแก้มเราสองคนเลย พี่หมวยแล้วไข่แน่นมากทุกคน
ไข่แบบ
อู้ แม่เจ้า โอ้โหแน่นมาก
ขออนุญาต ดึงอุ้ยออกเป็นก้อนเลยจ้ะ มันเป็นแมงเม่าบ่เหมยเฮาเบิ่งดีๆเด้อ
อันเนี้ย แซ่บ มัน
มันหรือเผือก
มันสิไม่ใช่เผือก
จ้ำแจ่วจ้ะ
เข้ากันเนาะต้มใส่ใบมะขาม ผู้เฒ่าผู้แก่คือเก่งแท้เนาะหรือว่าต้มใส่อะไรแล้วแซ่บอ่ะ สวงเลยพี่หมวย ตื่น
เนาะ ต้มแบบ original ก่อนเดี๋ยว ถ้าได้อึ่งมาอีกพี่จะลองทำแบบต้มยำนะ เหมือนต้มยำกุ้งอะทุกคน แต่ว่าเอาอึ่งใส่แทนนะเดี๋ยวลองเบิ่ง
ต้มยำอึ่ง มันมาก
อร่อย สดตะน้ำกับแบบแซ่บอะไรนี่ โคตรแซ่บอ่ะ เบิ้ง กินบักพริกเล่นๆมึงจะคำหนึ่งนะ
อร่อยนะ โดนไปแล้วเมื่อกี้
เหมือนจะเป็นหวัด
ฟิน
แซ่บ
ซดน้ำก่อน เดี๋ยวหนูช่วยล้างจานนะ นี่ล้างแล้ว
ซดเอาใช่ไหม
กินเครื่อง
อึ่งมันตัวใหญ่แล้วจะกินทั้งตัวไม่ได้นะ กระดูกแข็ง ต้องแบบตัวเล็กๆ พอดีคำ
แข็งจริงเพราะว่าเราไม่ได้ต้มให้มันเปื่อย เราต้มเปื่อยไม่ได้ ไข่มันจะแตกเนาะ
อันนี้ต้มไว้ครึ่งชั่วโมงอยู่ ต้มไว้ครึ่งชั่วโมง
แต่บ้านหนูมัน เขาจะต้มให้มันเปื่อยเปื่อยมากๆอ่ะพี่หมวย แต่เปื่อยอย่างนั้นคือไข่มันจะกระเด็นออกจากตัว
จริงๆ อึ่งก็ต้องต้มให้เปื่อย เพราะว่าแบบบางคนเขาเคี้ยวกระดูกนะ แต่อันนี้มันตัวใหญ่จริง มันเคี้ยวไม่ได้ อีกสักคำหนึ่งเด้อ ขออนุญาตคลุกไว้ก่อน
สุดยอด
กระดาษปลิวไปพุ่นละ <laughs> เอาละเนาะจ้ะ
อาหารตามฤดูกาล
แม่น เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ต้มอึ่งแม่ไข่ใส่ใบบักขามอ่อน สูตรบ้านๆ เนาะจ้ะ แซ่บคัก กินกับน้องสาวเนาะค่ะมื้อนี้ ดีใจแฮงมีหมู่กินข้าว แซ่บเบิด แซ่บเกลี้ยงจานเลยมื้อนี้ กะคือเก่าเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินอึ่งนำเด้อจ้ะ คลิปนี้ขอโทษหลายๆ จ้า แล้วกะคือเก่าเนาะค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้หมวยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้หมวยและกะน้องเหมยไปแล้วเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย